โอ้ ตลาดนัดชนบทนะคะทุกคนสวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ ตอนนี้มาเดินตลาดนัดที่ บ้านโนนขามนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ ตอนเย็นๆนี่คนเยอะเลยค่ะที่นี่นะคะ ตอนเย็นก็ผู้คนจับจ่ายใช้สอยนะคะทุกคน มีอะไรขายบ้างเนาะค่ะ ของกินของใช้เยอะเลย เฉอะแฉะนิดนึงนะคะ โอ้โหมีน้ำไหลด้วย มีน้ำตกด้วยค่ะ เฮ้ยเราจะเดินไปฝั่งไหนดีอะ เดินฝั่งนี้ก็ได้ ตลาดใหญ่มากเลยนะคะ ของกินเยอะแยะเลย อือหือ ฝั่งโน้นด้วยนะคะทุกคน น้องหมา ของเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ถุงละ20 บาท
แม่ ปลาทูค่ะ
ปลาทูนะคะ
ถูกมากนะคะถูกมากนะคะ
ราคาถูกมากเลยวะ
ค่ะน่าซื้อมากเลยค่ะ
<laughs> แม่ค้าบอกน่าซื้อมากเลย ข้าวจี่นะ อยากกินข้าวจี่จังเลยอ่ะ ข้าวจี่ร้อนๆนะคะ ซื้ออะไรดี ตลาดใหญ่ทีเดียวนะคะ แต่มันเป็นตลาดที่ติดกับถนนใหญ่นะ ห่างจากหมู่บ้านผู้คนด้วยแต่ว่าคนเยอะมากเลยนะคะ ฝั่งนี้มีแต่เสื้อผ้าแล้วอ่ะ ของหวานน่ากินจังเลยอ่ะ มีแต่ของน่ากินหมดเลยนะคะนี่ โอ้โหมีแต่ของน่ากินอ่ะ ของขายเยอะแยะเลย โรตีนะคะ
โรตีครับโรตี
โรตีนะคะขายยังไงคะ ใส่ไข่
ธรรมดาใส่ไข่20 บาทครับ
เอาสองอันค่ะ
สองอันครับผมธรรมดาแผ่นละ5
ค่ะ
บาทครับผมแม่
โอ้ค่ะโอ้ขายถูกอยู่เนาะ
ขายถูกครับไม่ต้องหัวเราะผมเด้อหลายคนแล้วมาหัวขวัญผม
เออ ไม่ต้องหัวควันเพื่อนเด้อเพื่อนว่า
ที่อื่นเขาขายแพง
อ๋อ
เดี๋ยวให้เศรษฐกิจดีก่อนแม่เอ้ย
นะคะ
เอาสองอัน
จ่ายเงินสดนะคะ
ปีหน้ามันเขมรไม่มาวุ่นวายประเทศไทยแล้วโอเคแล้วล่ะ
<laughs> ค่ะ
มันสำปะหลังขึ้นราคาแน่นอน
ค่ะ
ปีนี้แม่มันเข้ามาจากเขมร
ค่ะสู้ๆ
สู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ธรรมดา
40 บาท ซูชิ ซื้อโรตี มะนาวมะนาวนะคะ ตลาดนัดใหญ่อยู่นะทุกคน ปลาทูใหญ่ขนาดเลย นี่ปลาทู60 บาทอ่ะ ทำไม60 บาทมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ทุกคนนี่ตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่ โอ้ไม่ซื้อ ปลาทู เอาตัวนี้แหละใหญ่ๆตัวใหญ่มากเลย ที่สุดเลยอ่ะ แป๊บนึงนะคะ อยากสแกนจังเลยมือก็ไม่มีอีกนะ ได้ปลาทูเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาทูใหญ่ๆนะคะอันนี้โตเกียวนะคะปลาของกินหลายเอาไหม ปลาเผาก็น่ากินนะคะทุกคน เอาได้ไงวะ ปลาเห็ด โอ้เห็ดใน40 บาทนะคะเนี่ย ห่อละ40 บาท โลละ10 บาท ถูกมากเลยอะค่ะ เราจะซื้ออะไรเนาะ ได้โรตีนะ ทุกคนมีอาหาร บ้านๆเรานะคะหน่อไม้เผานะคะ หน่อไม้เผา
20 บาท
20 บาทนะคะ เห็ดหลายดีปีนี้ไหม
กล่องละ50 บาทจ้า
กองละ 50 บาท มีหอยด้วย แต่เห็ดหลายไหม กุ้งหอยปูปลาเยอะแยะไปหมดเลย
ปลาเค็งแม่ไข่เด้อจ้า
โอ้โห นี่เขาเอิ้นใบอย่างเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นใบอย่างคะเนี่ย
ผักสะแยงแก้ว
สะแยงแจ๋วค่ะ
สะแยงเจียวไว้เฮ็ดหยังคะ
กินกับข้าวปุ้นงัวกินกับก๋วยเตี๋ยวน่ะนี่
เวลาเฮาขยายพันธุ์เฮ็ดจังได
กับเลือดแปลง
กินกับลาบ
ปักเอาบ่
ใช่ เรือจากกินเท่ากับปัก
จักบาทนี่
10 บาทค่ะ
เลยค่ะ
10 บาท ลองกินดู
ปลูกง่ายง่าย
บ่
เรือจากก๋วยเตี๋ยว
เฮาปักเอาเหรอ
เรือจะซื้อมาจากก๋วยเตี๋ยวมาแต่มา
อ๋อบ่โอเคค่ะ
หน้าคน
ลองกินเบิ่ง
ปลาไข่ทุกตัวนะจ๊ะ
ลองกินดูนะคะ10 บาท
ตัวเลยจ้า
ใส่น้อเงินข่อยบาทนี่ ใช้เงิน10 บาทนะ
อ๋อ
นะคะ
อาจารย์ทอน10 บาท นี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าปลูกบ่นี่บ่
อันอาจารย์เพิ่นเอามาค่ะ
บ่
ป้าปลูก
ปลาปลูกค่ะอ๋อ เพิ่นใบยังก็
สะแยงแจ๋วจ้ะ
สะแยงแก้ว ไปปักไว้เอาไว้ปัก <laughs> ค่ะ นะคะของกินเยอะแยะเลย โอ้ อยากเอาปลาปูไปจังเลยแต่ว่ากลัวมันเสียชีวิตก่อนถึงบ้านนะคะ โอเคนะ พาเดินตลาดนัดนครพนมนะคะ โอ้ยขอโทษค่ะ ยามเย็นนะคะ มีแต่ของกินไทยบ้านเรา มีอะไรกินบ้างอ่ะไหนดูดิ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ